สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ เป็นไงบ้างเจ๊พรทิพย์ เหงาไหมคะ เหงาไหมพลายโค้กยังพลายโค้กไม่อยู่ ตอนนี้พลายโค้กก็เสร็จงานเรียบร้อยแล้วนะคะกำลังเดินทางกลับบ้านแดดก็ร้อนร้อน สงสัยจะมาแล้วได้ยินเสียงโซ่ สามีมาแล้วเจ๊พรทิพย์ของเรา มาดูสามี โอ้ อะไรอย่างนั้น <laughs> โอ้ ดูดู นู่น <laughs> ขนแขก วี ไอ พี มาด้วยนะคะสองคนโอ้ย วันนี้คงไม่มีบทโศกน้องแก้มบุ๋ม เพราะว่าที่ไม่มีบทโศกนี้ก็คือ ได้ขึ้นก่อนน้องก้าวนะคะขี่ช้างได้ขี่ช้างก่อนน้องก้าว เลยไม่มีบทโศกมากันแล้ว ปามี่ ไอ้ตาหนึ่งกระเป๋าไม่ฟันลอยกี่จุ้มมึงกี่ หนึ่งกระเป๋ากี้กี่ละ โอ้มาแล้วมาแล้ว <laughs>
แม่ข้าวไม่อยู่
ไม่ นี่เมื่อวานพายโคกไป งานที่วันที่วันเสาร์ที่ผ่านมานะคะมี เอฟ ซี จากนครสวรรค์นะคะ ส่งมอบให้กับช้างของเราทั้งหมดสี่เชือกนะคะเชือกละหนึ่งร้อยคะแนนโดยฝากมากับน้องแก้มบุ๋มมอบให้ให้พายโคกเป็นตัวแทนนะคะอ่ะน้องปามี่ อ้าวพายโคกเป็นตัวแทนรับให้นะคะโอ้ขอบคุณ เอฟ ซี คุณวันนะคะ นครสวรรค์นะคะขอบคุณครับพายโคกขอเป็นตัวแทนนะครับ
ตกไปแล้วพ่ออย่าสวัสดีครับ
<laughs> ร้อนไหมร้อนไหม
ไม่ร้อน
โอ้ไม่ร้อนไม่ร้อนก็อยู่บนนั้นเลยมีบทโศกไหมวันนี้
ไม่มี
โอ้ไม่มีน้องปามี่มานี่ก่อนนะจะเอาน้องลงก่อนนี่ร้อน
ให้แก้มบุ๋มลงไปวะ
โอ้พรทิพย์ก็ร้องได้กลิ่นพายโคกมาแล้ว
ให้ก้าวลงก่อน
โอ้ <laughs> ข้าวลงก่อน อ่ะถือ
ให้ก้าวลง
รับน้องๆก่อน
ให้อยู่ฝั่งนั้น
ร้อนร้อน ไม่ตั้งยิงไม่หมอ น้องแก้มบุ๋มสวัสดีค่ะหนู
สวัสดีค่ะ
หนูสวัสดีทางนู้นด้วย
สวัสดีค่ะ
ออกว่ะออกว่ะ ออกว่ะ
แม่มา ไม่ ป้ากินแล้ว แม่ให้อาก้ากินน้ำโค้กไหม แม่ให้อาก้ากินน้ำโค้กด้วยไหม
ไหนเอาไปคือไปเห็นกิน โอ้ พรทิพย์ ใจเย็นใจเย็น
แม่แล้ว
อ่ะคือทำไมไม่เท่า โอ้โน
พ่อ อาแม่ อาพ่อเขาบอกว่า
ว่า
บ้านอ่ะอ่ะอ่ะอาอาเพชรอะอาอะไรนะ
ทองเพชร
พ่ออาทองเพชรอะมันมันอยู่ศูนย์ เนาะ
เออเรียบร้อยแล้วร้อนจังเลย
ไปสปาโคนใต้พายโค้ก
นี่ ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คุณวันนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ส่งมอบคะแนนให้กับ ช้างทั้งสี่เชือกของเรานะคะโดยพายโคกเป็นคนรับ เดียว โอ้อากาศก็ร้อน แล้วก็ขอบคุณ เอฟ ซี จาก กรุงเทพนะคะที่โอ้ ส่งคะแนนมาให้กับน้องแก้มบุ๋มด้วยสามร้อยคะแนนนะคะแล้วก็น้องทองเพชรด้วยสามร้อยคะแนน ต้องขอบพระคุณมากๆนะคะ เอฟ ซี รัตนบุรีทำงานอยู่กรุงเทพนะคะ
อย่าร้อง
เอออย่าร้อง โอ้พายโคกปิดปากไว้พายโคกทำไมร้องจังเลยพรทิพย์นี่ฮะ โอ้ <laughs> อ้าว นี่คิดถึงจังเลย พรทิพย์ว่าคิดถึงจังเลย โอ้ลองไม่หยุดเลยนะคะพรทิพย์ ลืมเอาปลอกงาออก โอ้ อ่ะ อืม พายลม ถึงบ้านแล้วพายโค้กเดี๋ยวได้สปาโคลนโอ้อากาศร้อนร้อนร้อนมากๆเลย
โอ้ ย่าลูกแกเลย ไม่นะ เดี๋ยว โอ้โห
เออเออ
จะเขาให้เรื่องดูสิ โอ้ไม่เนี่ย กูจะไม่เก็บเสื้อมาที่คุณ
ไพโคกใจเย็นไพโคกเดี๋ยวได้กิน โอ้เอาแล้วไพโคกเอาแล้ว ปลาโคนแล้วร้อนร้อนโอ้ เดินทางมา จากวงเวียนพระครูประกรรมอากาศก็ร้อนนะคะนี่ อืม อ่า ส่งคะแนนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวแทนก็คือพายโค้กนะคะ ต้อง ขอบพระคุณอีกครั้งนะคะ ก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ